สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่องหวยคุณส้มค่ะ วันนี้นะคะเป็นสูตรลาวพัฒนาอาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่อาทิตย์แล้ว งวดที่แล้วนะคะ ก็คือ ตัวสูตรนี้นะคะ มันเข้าไปอีกนะ แต่ว่าเจาะไม่เข้านะคะ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้เรามา เทสให้เพื่อนๆดูอีกนะ ว่าวันที่ 28 นะคะ จะเข้าอีกไหมนะ โอเคค่ะสำหรับสูตรค่ะก็คือนะคะก็เราก็ใช้เป็นหลักพันนะคะ บวกหลักร้อย บวกหลักสิบ บวกหลักหน่วยนะคะ แล้วก็เลขคงตัวก็คือบวก2นะคะ โอเคค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเอาวงเล็บแรกก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือ9บวก8บวก7บวก7นะคะ โอเค ผลลัพธ์เด้อก็จะได้เป็น31นะคะ ลืมบอกว่าเทสของงวดวันที่ 17 พฤศจิกายนนะคะ โดยใช้ผลหวยวันที่ 14 นะคะ ผลหวยได้เป็น 31 นะคะ บวกกับ 2 ก็จะเป็น 33 เนาะ เท่ากับ 33 นะคะ เลขเด่นก็คือ 3 และ 4 ค่ะ 3 และ 4 นะคะ ซึ่งวันที่ 17 ค่ะ เข้าเป็น2ตัวล่างนะคะ ก็คือ 4 5 นะคะ ก็คือ 4 5 นะคะ ก็จะเข้าเป็นล่างเนาะ 4 5 ล่าง 4 5 นะคะ บวกไปถูกไปอีก1นะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่ 19 ค่ะ ใช้ผลหวยวันที่ 17 นะคะ ตามสูตรเลยนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็น 1 3 นะคะ เลขเด่นก็คือ 3 และ 4 ค่ะ 3 และ 4 วันที่ 19 ค่ะเพื่อนๆ ก็จะได้ตรงตัวเลยนะ เป็น 2 ตัวล่างนะคะ 4 3 นะคะ เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน 4 3 นะคะ ลืมบอกไปสูตรบวก 2 นะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะวันที่ 21 ค่ะ บวกวันที่ 19 นะคะ โอเค ผลลัพธ์ก็จะเป็น1 3 อีกเหมือนเดิมนะคะ เลขเด่นก็จะคือ 3 และ 4 นะคะ บวกเพิ่มไปอีก1ตัวนะคะ โดยวันที่ 21 ค่ะ เข้าเป็น2ตัวบนค่ะ 38 นะคะ บน 38 นะคะ ต่อไปค่ะ มาว่าวันที่ 24 ค่ะ ใช้ผลหวยวันที่ 21 นะคะ โอเค ผลลัพธ์ก็จะเป็น 2 1 เลขเด่นก็จะคือ 1 และ 2 ค่ะ 1 และ 2 นะคะ วันที่ 24 ค่ะ เข้าเป็น ตรงตัวอีกแล้วนะคะ เป็น 2 1 ล่างนะคะ ล่าง 2 1 เนาะ ต่อไปค่ะ มาว่าวันที่ 26 ค่ะ ใช้ผลหวยวันที่ 24 นะคะ ผลลัพธ์นะคะ ก็จะได้เป็น 1 1 ค่ะ ส่วนเลขเด่นก็จะเป็น 1 และ 2 นะคะ ของวันที่ 26 นะคะ วันที่ 26 นะผลหวยออกเป็น1เข้านะคะ เป็น 4 1 นะคะ บนนะ บน 41 ตอนนี้ถูกไป 1 2 3 4 5 5 งวดแล้วนะคะ 5 งวดแล้วเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่ 28 นะคะ ใช้ผลหวยวันที่ 26 พฤศจิกายนนะคะ หลักพันก็คือนะ 5 หลักร้อยก็คือ 5 นะคะ หลัก 10 ก็คือ 4 นะคะ แล้วก็หลักหน่วยก็คือ 1 นะคะ บวกได้ 2 คงที่ก็จะเป็น 17 ค่ะ 17 นะคะ เลขเด่นก็คือ 7 และ 8 ค่ะ 7 และ 8 นะคะ เด่นเป็น 7 และ 8 งวดวันที่ 28 เนาะ โอเค ส่วนเลขเด่นนะคะ ที่เราจะมาจับเจาะกันเนาะ 7 และ 8 นะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนจิ้มไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปรูดกันก็ได้นะคะ เลขเด่นส้มก็ให้แบบนี้เลยนะคะ ขออนุญาตไม่พูดดีกว่า เดี๋ยวเลขหลุดนะ เพราะว่าแบบพูดทีไรเลขหลุดตลอดนะคะ ส่วน 8 ก็จะเป็น 8 โอเคค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปใช้ได้นะสำหรับสูตรนี้นะคะ โอเค วันนี้ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ สามารถไปเข้ากลุ่มได้นะคะ ตามไลน์ที่ส้มไว้ทิ้งไว้ให้ได้นะคะ ถูกไปทั้งหมด 5 งวดนะคะ 5 งวดติดเลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ